พี่น้องบอสบอยศิริชัยแล้วก็ออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้องจ้าค่อยๆสะสมคำว่าช่างมันเถอะ ชีวิตอาจจะง่ายขึ้นจริงจังมากก็เหนื่อย เอาที่เราสบายใจบ้างก็อาจจะดี ศูนย์ว่าว่าซั่นพี่น้องจั่งใดเนาะแฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ ถูกต้องค่ะแม่นอีหลีช่างมันล่ะสิได้สบายใจแม่นความบอสบอยแล้วว่าล่ะพี่น้องเหนื่อยก็พักหนักก็วางว่างก็นอนพักจ้าตื่นแล้วค่อยคิดต่อกำลังใจเด้อจ้าสู้ๆจ้า จริงค่ะได้ยินปล่อยผ่านไม่สนใจ ใช่ค่ะกับคำว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปท่องทุกวันเลย จริงจ้ะลูกเอาที่สบายใจที่สุดแม่นอีหลีพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงก็ส่งกำลังใจให้บอสบอยกำลังใจเด้อบอสสู้ๆเด้อจ้า จริงค่ะถูกต้องที่สุดค่ะพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงก็คอมเมนต์รัวๆพี่น้องจ้าจริงค่ะจริงจ้าบางอย่างก็ต้องแบบนั้นอีหลีละบอสแม่นอีหลีพี่น้องจ้ากำลังใจเด้อจ้าคำว่าผู้นำหรือหัวหน้าเนาะจ้าแบกรับทุกอย่างสู้ๆเด้อจ้าบอสบอยบางครั้งก็ช่างมันเถอะเหมือนกันจ้าอายุที่เพิ่มขึ้นและประสบการณ์จะสอนเราเองจ้าสู้ๆเด้อบอสบอยท่านนี้ก็ว่าบอยเจ้าทำดีที่สุดแล้วบอกหัวใจเรานี่แหละว่าช่างหัวมันใจเราจะเบาลงระวังแต่สุขภาพเนาะน้องบอยกับน้องแอนพักผ่อนไม่เพียงพอสู้ๆเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้เสมอจ้าท่านนี้ก็ว่าส่งกำลังใจให้จ้าบางเรื่องก็ปล่อยวางค่ะใช่แล้วจ้าบอสบอยสู้ๆนะคะพักบ้างดูแลสุขภาพบ้างค่ะช่างมันและปล่อยวางค่ะดีที่สุดอะไรก็ได้จ้าแม่นครับส่วนหนึ่งอยู่ได้คำนี้แหละจ้าแม่นอีหลีพี่น้องส่วนมากก็อยู่ได้คำนี้แหละช่างมันปล่อยวางมั่งเห็นด้วยค่ะชีวิตของคนทำงานอาจจะมีบางวันที่แย่แต่บางวันก็ราบรื่นหากเหนื่อยและท้อลองปล่อยวางบ้างก็ไม่เป็นไรหายเหนื่อยก็สู้ต่อส่งกำลังใจให้นะคะ เอ บี แม่นอีหลีพี่น้องชีวิตคนทำงานมันก็บางมื้อก็ราบรื่นบางมื้อก็ติดขัดคือว่าล่ะปล่อยวางเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าถ้าเบาหน่อยก็ช่างมันเถอะหนักมากเดี๋ยวมันก็ผ่านไปสองคำนี้ไม่เกินจริงปล่อยค่ะจริงที่สุดค่ะส่งกำลังใจให้นะคะคุณพ่อคนเก่งของน้องแฝดน่ารักที่สุดเลยบ่เป็นอีหยังได้มาในสามเดือนสี่เดือนเด้อทุกอย่างต้องใช้เวลาบ่มีหยังได้มาเร็วเด้อว่าซั่นต้องใช้เวลาว่าซั่นพี่น้องจ้าแฟนคลับแฟนเพลงเพิ่นก็คอมเมนต์ถูกต้องที่สุดค่ะบอสบอยเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะรักๆค่ะเป็นกำลังใจให้บอสบอยเด้อสู้ๆทุกสิ่งทุกอย่างช่างมันเถอะซั่นพี่น้องพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย